และต่อจากนี้ไปนะครับผมจะพาท่านผู้สนใจทั้งหลายไปพบกับลายอีกลายหนึ่ง ซึ่งเป็นลายที่มีความศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นลายที่ฝังอยู่ในสายเลือดของพี่น้องชาวอีสานมาตั้งแต่นมนานครับ นั่นก็คือลาย ลำผีฟ้าหรือลายแม่ศรีเมือง เทศกาลบุญเดือนหก จะจัดให้มีขึ้นหลายหมู่บ้าน ในภาคอีสานของเรา โดยเฉพาะในจังหวัดชัยภูมิครับนอกจากทำบั้งไฟเสี่ยงทายขอฟ้าขอฝนแล้ว ก็จะเป็นการเลี้ยงผีฟ้า รำผีฟ้านิยมรำบวงสรวงบุคคลที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นการขอที่พึ่งทางใจและผู้เข้าทรงจะใช้คำพูดซึ่งเป็นกาบกลอนที่มีคำสอดคล้องกัน พรรณนาถึงความดีของลูกหลานที่มีต่อท่าน และขอพรจากท่าน ให้หายจากทุกโศกโรคภัย บางคนหายเป็นปกติอย่างน่าอัศจรรย์ บางท่านก็พรรณนาถึงคุณงามความดีของเจ้าพ่อพญาแล บางท่านก็พรรณนาถึงดวงวิญญาณของเจ้าพ่อขุนด่าน ที่อำเภอบ้านเข้าและที่ศาลดอนแก้วหลวงภักดีมีการฟ้อนรำเสียงแคนเสียงอีเต็งดังไพเราะ และมีการถวายเหล้ายาปลาปิ้ง ถวายดอกไม้ธูปเทียน ที่ภูแฝดภูพระก็จะมีงานในลักษณะเดียวกันโดยเฉพาะคนที่แสดงตนเป็นแม่ศรีเมืองนั้นต้องเป็นคนที่น่าเคารพมีความเด็ดขาดและมีพรสวรรค์ในการรำ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สามารถเดากลอนหรือด้นกลอนสดได้อย่างไพเราะ ใช้คำสัมผัสคล้องจองได้อย่างน่าอัศจรรย์ ที่อำเภอบ้านเข้ามีคุณป้าบุตรดีเหล่าฤทธิ์ทำหน้าที่เป็นแม่ศรีเมือง ท่านเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาดีมีความสามารถและมีความเคารพนับถือมาก ท่านจะถูกเชิญให้รับขันดอกไม้เสียงไข่รำดาบและกิจกรรมทุกขั้นตอนในการรำผีฟ้า ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวให้อยู่ดีมีสุขตลอดกาลนานครับนี่คือที่มาของลาย ลำผีฟ้าหรือลายแม่ศรีเมือง ต่อไปเป็นการอ่านโน้ตลายลำผีฟ้า หรือลายแม่ศรีเมืองครับ ลายแม่ศรีเมือง วงเล็บเปิดนะครับและก็วงเล็บปิดตรงนี้เป็นวรรคแรกท่านก็ซ้ำสองรอบนะครับแล้วก็ วรรคนี้นะครับหนึ่งรอบ นี้สองรอบอันนี้หนึ่งรอบเป็นรอบใหญ่นะครับ ท่านก็แล้วแต่ความต้องการที่เราจะใช้ความยาวเท่าไหร่ก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ลาทีมีเลทีลาลาลาทีมีเลทีลาลาลาทีมีเลทีลาทีเล ลาทีมีเลทีลาทีเล ลาทีมีเลทีลาทีมี ลาทีมีเลทีลาทีมี ลามีฟามีเลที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 ลาทีลาซอลลาซอลลาทีลาเลทีลาทีลาซอลลาซอลลาทีลาเลทีลาลา ลาทีมีเลทีลาลา ลาทีมีเลทีลาลา ลาทีมีเลทีลาทีเล ลาทีมีเลทีลาทีเล ลาทีมีเลทีลาทีมี ลาทีมีเลทีลาทีมี ลามีฟามีเลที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 ลาทีลาซอลลาซอลลาทีลาเลทีลาทีลาซอลลาซอลลาทีลาเลทีลาลา ลาโดเลมีซอนมีลาลาโดเลมีซอนมีมีลามีมีซอนเลโดลาเลโดลาโดเลมีโดมีเลโดลาโดลาโดเลมีโดมีเลโดลาโดลาโดเลมีโดมีเลโดลาลา เมื่อเราท่องคล่องแล้วนะครับ เราก็ ไปดีดพิณกันได้เลยครับ